ยนต่อ <laughs> โอเค นี่ครูให้โอกาสนะ แต่แบบหนูไม่มีการบ้านก็ดีละนะหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นทีหลังนะไม่จำเป็นต้องเป็นการบ้านก็ได้ เป็นเนื้อหาในบทเรียนที่หนูไม่รู้ หรือสิ่งที่หนูสงสัยก็ได้นะ โอเค ทีนี้มาหน้านี้เราจะข้ามข้ามไปก่อนนะฮะ ก็มาที่หน้านี้ Zoom เอ๊ะมันแชร์ยัง Stop share เดี๋ยวแป๊บโอเค and then share to desktop, and I want to show share this. It's from desktop, but I can't see where is it. ไหนล่ะอีไฟล์นั้น อ่า อยู่นี่อือฮึอ่า อันนี้เราทำไปแล้วเนาะ ทีนี้มาหน้านี้ อันนี้ง่ายๆ
ร้อนอยู่ร้อนอยู่
โอเค Ali lives in an apartment. อันนี้ยังจำกฎอันนี้ได้ไหมว่า ประธานเป็น singular กริยาตามมาให้เติม s e s ใช่ไหม
E
อ่า ถ้ามันเดี๋ยวอันนี้ครูเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้ ถ้าคือสิ่งเนี้ย ครูต้องการเน้นมาก ๆ เลย เพราะสัปอย่างสัปดาห์ที่แล้วหนูก็จะหนูก็จะมีจุดที่หนูลืม เอ๊ะอันประธานลืมเติม s อะไรแบบเนี้ย ถ้าครูเขียน ถ้าครูเขียนเป็นประมาณนี้ เป็นสี่เหลี่ยมมหัศจรรย์พันดึกหอมโดมปะกะหลำอัมอัมพชราภาบบ้าบอหอแตวแตกนี่นะ <laughs> ชื่ออะไร เออ ถ้าประธานตัว noun เนี่ยนะ ถ้าเป็น noun เติม อ่า ถ้า noun ไม่มี s verb จะต้องมี s โอเคไหมถ้า noun มีอ่าถ้า นามมันก็คือเป็น
ต้อง verb ไม่ต้อง
โอเคไหมประธานเป็น singular กริยาตามมาให้เติม s es โอเคไหมแต่ถ้าเป็น plural ถ้ามันเป็น plural s es จะไปอยู่ที่ไหน ที่นาม โอเคไหม
อ่า
แต่ที่ verb จะไม่ต้องเติมอะไร โอเคไหมเข้าใจตารางนี้เนาะโอเค อ่า ดังนั้นอย่างอาลีอาลีกี่คน คนเดียว lives จึงต้อง
คนเดียว
s lives
S
in an apartment เนี่ยอยู่ที่ apartment ต่อมา plants ประธานเป็นพหูพจน์ถูกไหม verb ต้องเติมอะไรไหม
Verb
ไม่เติม
ไม่ต้องเติม
เนี่ยเข้าใจกฎนี้เนาะมาข้อสามบอกเลยถูกหรือผิด
ถูก
ถูกแล้วใช่ไหมแอนกี่คน คนเดียว listen
คนเดียว
listen to the radio โอเคเนี่ยต่อมา the students at the school work hard ถูกยัง
ถูก
อ๋อจริงๆแล้วครูต้องบอก
เอ้ย
จริงๆแล้วมันถูกหมด <laughs> แต่แต่คือเขาถามว่ามันเป็น noun หรือมันเป็น verb โอเคไหมแล้วมันเป็น singular หรือมันเป็น plural โอเคนะอ่าอย่างกรณีนี้เราต้องบอกว่าที่เติม s เนี่ยมันเป็น noun หรือเป็น verb
เป็นอะไรข้อสามใช่ไหมคะ
อ่าข้อสามมันเป็น noun หรือเป็น
เป็น
verb
verb
verb แล้ว singular หรือ plural
เอ่อ singular
อ่า singular verb singular ต่อมา อันนี้ที่เติม s เนี่ยมัน noun หรือเป็น verb
เป็น noun
อ่าแล้ว singular หรือ plural
plural
plural เป็น plural noun เวลาเขาจะพูดเขาจะพูด plural noun โอเคอ่า
Plural.
Doctor helps sick people
A doctor.
อ่ะ doctor กี่คน คนเดียวประธาน
คนเดียวถูกแล้วประธ
ประธานเป็น singular ถูกไหมดังนั้นกริยาจึงต้องเติม
านเป็น
s
S
ถูกไหมกริยาตัวนี้ถือว่าเป็น
ค่ะ เป็น
singular
singular
verb โอเคต่อไป planets revolve เดาซิ revolve แปลว่าอะไร around the sun planets มันแปลว่าดาวเคราะห์ดาว
ส่ง
โคอะไรหนึ่งโควิดสองโคจรชอบหนึ่งโควิดสองโคจร
โคจร โคจร โคจร
โคจรใช่ไหม revolve แปลว่าโคจร หมุนรอบโลกก็ได้ เขาจะใช้คำว่า orbit ก็ได้ orbit หรือ revolve ก็ได้ โอเค orbit orbit มัน orb เนี่ย orb เนี่ยมันแปลว่ารอบๆอยู่แล้ว orbit อ่าโคจรรอบโลก ดังนั้น planets มันเติม s ไม่ใช่ ดวงดาวเคราะห์มันมีหลายดวงใช่ไหมแล้วมันก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ โอเค อืมจะมาอ่ะกริยานี้จึงเป็น plural verb เนาะใช่ไหมอ่า ต่อมา อันนี้ล่ะ a dictionary lists words list ตัวนี้เป็น
เป็น verb
อ่าเป็น verb เอกพจน์หรือพหูพจน์
เป็นเอก
เอกพจน์ถูกต้อง singular verb นะ singular verb in alphabetical ก็คือมันเรียงตามลำดับ alpha alphabet มาจากคำอะไรคำว่าอะไร มันมาจาก alpha beta พวกเนี้ยนะแล้วเขาก็ย่อพูดก็ย่อว่า alphabet โอเคไหม alpha beta zeta อะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
อืม
อืมนั่นแหละมันก็เลยย่อว่า alphabet ก็คือ A B C นั่นแหละนะโอเค ข้อแปด Mister Lee likes to go to the forest park in the spring. Likes
Like
เป็น singular verb หรือว่าเป็น plural?
Verb.
Singular verb โอเค In the spring in the spring เนี่ยเป็นช่วงฤดูอะไร
อืมใบไม้ผลิหรือเปล่า
อ่าเป็นฤดูใบไม้ผลิดีมาก spring เป็นฤดูใบไม้ผลินะต่อมา he takes the bus เข้าไปยังไง
ไปโดยรถบัส
ได้ใช่เข้าไปรถบัสแล้วไปกี่คนคนเดียวใช่ไหมดังนั้นกริยามันเป็นอะไร
คนเดียวเป็น singular verb
อ่า singular verb He sits on the bench. Bench คืออะไรเรา bench
กะอยู่ เอ้ย ไกล
Bench. Sits on the bench.
เก้าเก้าอี้
<laughs> ครูวาดรูปจะ
ม้านั่ง
เนี่ยเป็นเก้าอี้มา
เหมือนม้านั่ง
มานั่งอืม bench คือมานั่งโอเค He sits on the bench
อ๋อเป็น
Near a pond.
เป็น
Pond ก็หลุมหรือสระก็ได้ pond นะแต่เราแต่
ห่างจาก
เราใช้เครื่องสำอางยี่ห้อ
จะ
pond ยี่ห้อหลุม <laughs> อย่างเงี้ย
เยอะใช้แล้วหน้าเป็นหลุม
<laughs> น่าใช้มายี่ห้อ pond ถ้าแปลว่าหลุม มันน่าจะเป็นสระเนาะยี่ห้อสระน้ำที่แบบมันมีความชุ่มฉ่ำมีมอยส์เจอไรเซอร์อะไรแบบเนี้ยใช่ไหมอืม จะมาแปลว่า ยี่ห้อหลุม
หลุม
<laughs> And feeds the bird.
เป็น
เมื่อกี้เราเจอคำว่า pet ใช่ไหมก็คือเลี้ยงสัตว์แต่นกไม่ใช่สัตว์เลี้ยงก็ได้ใช่ไหมไม่ใช่สัตว์เลี้ยง แต่ฉันทำอะไร มาจาก food food ก็เลย feed
ฟีด
Food คืออาหาร พอให้อาหารก็เลยเป็น feed โอเค โอเค อ่า feed ก็คือให้อาหาร โอเค food feed feed ให้อาหารนก Ducks swim toward him for food อ่าให้อาหารนกแต่เป็ดดันว่ายน้ำมาหาเขา เป็ดกี่ตัวหลายตัว เป็น
หลายตัวเป็น
plural noun เนาะ
โรคทุกโรค
toward him for food เป็ดก็ว่ายน้ำมาหาเขา แล้วก็ไง อันนี้คืออะไร pigeons
เพื่อกินอาหาร เพื่ออาหาร
pigeon
และ
อะไรเอ่ย
มาเอ้ย
Pigeons นกพิราบนะ pigeons คือนกพิราบ
นกพิราบ
นกพิราบทำอะไรทำกริยาอะไร land
แลน
มันเป็นแผ่นดินใช่ไหม land
อ๋อแลนแผ่นดิน
หลาลงดินใช่ไหมอ่าบินบินล่อนลงมาดินเนี่ย land อืมก็บินลงมาดิน
แอนเรา
อ่ารอบตัวเขาเลยนะโอเค
ผู้
เป็นไงดูน่าดูเรื่องน่าอ่านนะน่าอ่านเนาะอือฮึ
นะ
ต่อไปคราวนี้อันนี้ง่ายมากของหนูนะจึงจึงจึงไม่ลบนะฮะมันไม่ลบให้คุณค่ะท่านผู้ชมเอามันไปเรื่อยๆแล้วไม่ยอมลบให้ทำไมไม่ลบของฉันอ้าวลบสิคะลบสิคะเรามีหน้านี้ไหม erase อันนี้
มีค่ะอยากตื่น
มันลบไม่ออกอะค่ะทำไงทำไมอยู่ดีๆก็ลบไม่ออกอะคะเอา <laughs> เฮ้ยอ้าวห่วยห่วยอ่าแต่ฉันต้องทำยังไงทำไมมันลบไม่ออกท่านผู้ชมอ่านั่งมันครู
เอาแล้ว
จะไว้ค้างไว้แบบนี้แหละนะคิดว่าคิดซะว่ามันมันหายไปแล้วมันลบไม่ออกจริงๆด้วยเว้ยเฮ้ย
A E I O
อ๋อรู้ละมันมันดันเซฟไว้คนละแบบถ้าฉันเปลี่ยนหน้าอือฮึ มันเลื่อนไปมา จึง อ่าลองตอบ talks เติม s แบบนี้ไปมองเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นค่ะ
อืม งั้นหนูตอบเลย talks which ก็ s อ่าออกเสียงไปเลย hope ล่ะทำยังไง
Hopes เติม s ไปเลย
อืม hopes เติม s ไปเลย
Hope
ไป rich
Rich เติมเอ่อ es เหรอคะ
อ่าเติม es เพราะอะไรทำไมเราต้องเติม es
เอ่มเพราะว่า คน
ไม่ชอบอ่าเขาจะเรียกเสียงแบบนี้ว่าเสียงเสียดแทรก เสียงเสียดแทรกคือเสียง fricative เป็นเป็นเสียงที่มันแบบ แบบเนี้ยนึกออกไหม
Rich
อ่าพอมันออกแบบเนี้ยมันออกเหมือนกันไงมันจะมาซ้อนกันได้ยังไงเสียงเสียงเนี้ยมันจะอันนึงก็อันนึงก็ แบบเนี้ยมัน แบบเนี้ยออกได้ไงเนาะมันออกกันคือ
โอ้
manner หรือ
ไม่ได้
มันเหมือนกันมันไม่ได้มันเลยต้องมีสระคั่นโอเคไหมอืมเลยต้องใส่สระคั่นเข้ามาเป็น es เป็นอ่านว่า riches โอเค
Riches
อืมแปลว่าอะไร hope เมื่อกี้แปล
แปลว่า รวย
rich แปลว่า
แบบรวยหรือเปล่า
no ไม่ใช่ no ไม่ใช่
เงิน
อันนี้ reach
อ๋ออ๋อ rich
ตอนตอนครูเด็กๆจะมีเพลง Reach for the star fly high as we can move the wind broke the mountain <laughs> อะไรแบบนี้เป็นเพลงของทาทายังซึ่งนางร้องสำหรับ
อ๋อ
เอเชียนเกมครั้งที่สิบสามที่ครั้งที่สิบสามที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะ เอ่อที่ทำให้เกิด มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ยตรงนั้นแหละ
โอ
ที่
้
เป็นศูนย์การกีฬาใหญ่เลยนะคือ คือจัดการกีฬาครั้งหนึ่งที่เป็นกีฬาระดับนานาชาติเนี่ย ประเทศก็จะได้สนามกีฬาใหม่ๆใหญ่ๆที่หนึ่งครั้งหนึ่งแล้วเอเชียมันใหญ่มากถูกไหมละ เกือบร้อยครึ่งเกินครึ่งโลกอ่ะอยู่เอเชียถูกไหม อืมดังนั้นแบบ แต่แบบ โลกของเราซีกโลกของเราเรียกเป็นซีกโลกที่สาม โลกที่สาม คือหมายถึง
โอ้
ที่ ด้อยพัฒนา <laughs> เราเรียกเราเรียกว่ากำลังพัฒนานี่แหละมีประเทศที่พัฒนาแล้วอยู่แค่สองสามประเทศสี่ประเทศประมาณนี้ในเอเชีย
ค่ะ ประเทศประเทศอะไรบ้างคะ
คิดว่าอะไรบ้างลองเดาซิประเทศที่พัฒนาแล้ว
อืม จีน
อ่าจีนจีนเขาก็มีความพัฒนาซึ่งก็เขาก็ยอมรับเขาถือว่ายักษ์ใหญ่ทางการค้าเหมือนกันนะอ่ามีอะไรอีก
อืม
แต่โดยรวมเนี่ยทั้งประเทศอ่ะเขาจะมีคนที่คือมันยังไม่สมสมดุลอ่ะ คือส่วนที่เจริญก็เจริญมากส่วนที่ ยากจนก็ยากจนมากจริงๆเงินยังไม่รู้จักเลยก็มีในประเทศจีนนะ อืม
โห
แล้ว ดินแดนที่ไกลแม้กระทั่งลูกปิงปองยังไม่เคยเห็น คือเคยดูหนังเรื่องหนึ่งที่แบบ มีมีคนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวบริเวณนั้นแล้วก็ลืมลูกปิงปองไว้อะ แล้วเด็กก็เล่น ปิงปองแล้วเคยรู้ไหมว่าปิงปองเนี่ย อ่า จีนนี่คือเป็นอันดับหนึ่งนะของโลกเลย อืม
โห
ก็ แถวนั้นน่าจะใกล้มองโกเลีย มองโกเลียนี่ยากจนมากเพราะ ดินมันจะเอ่อพื้นที่มันจะเป็นส่วนใหญ่ มีหิมะปกคลุมเกือบทั้งปีอ่ะ นี่มีหิมะ
อืมหนาวแน่
ดังนั้นมันหนาวมากแล้วก็แร้นแค้นคนก็ไม่ค่อยเข้าไปถึงมีภูเขาต่างๆมากมายมีความเป็นทะเลทรายต่างหาก แห้งแล้ง
อืม
จีนแบบนี้ก็มี จีนที่เจริญก็มีอืมอ่ะ ทีนี้ อ่ะประเทศอะไรอีกอีกสองประเทศก็พอ อือฮึ
เออ อะไร เออ อันนี้ไม่รู้แล้ว สิง
ไม่รู้แล้ว ญี่ปุ่นไง ใช่ไหม
อ๋อ
ญี่ปุ่น อืมญี่ปุ่นอะไรอีก อ่ะให้อีกประเทศ
สิงคโปร์นี่ใช่ไหมคะ
สิงคโปร์ใช่อืมเกาหลีใช่
เกา
อ่าเกาหลีนี่เป็นเคสของการของธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าเกาหลี สามารถฟื้นฟูประเทศภายในเวลาเพียงแค่สามสิบปี เดิมนี่เขาแบบราบคาบคือเขามัวแต่ทำสงครามกับอเมริเอ่อกับเกาหลีเหนือใช่ไหม แล้วคนก็พลัดพรากจากกันคนต้องแยกจากกันเพียงแค่ความเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกัน ประเทศหนึ่งเป็นเสรีประชาธิปไตยประเทศหนึ่งเป็นสังคมนิยม เขาก็เลยทะเลาะกันฉันไม่เห็นด้วยเลยมีการแบ่งประเทศเป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ที่เราพูดถึงเกาหลีนี่หมายถึงเกาหลีใต้ซะส่วนใหญ่ถูกไหม อืม
ค่ะ
อ่ะ ทีนี้ ความแตกต่างทางความเชื่อทางการเมือง อะไรขำอะไร <laughs> เห็นครูแคะใช่ไหม
ไม่ค่ะ เกาหลีก็คือ โอปป้า
เออเป็นโอป้า
เป็นติ่ง
เออเป็นติ่งเหรอติ่งเกาหลีร้องได้มาร้องเพลงเกาหลีได้มา
อืมไม่ไม่ได้ค่ะพอได้นิดนึง
เออโอเคอย่างนั้นน่ะถ้าติ่งเกาหลีก็เรียนภาษาเกาหลีเลย <laughs> โอเค นี่อยากไปเรียนเกาหลีซึ่งแบบสอนลูกสอนลูกครึ่งเกาหลีอยู่ตอนนี้คือแบบนางภาษาไทยก็ไม่ได้แต่ได้แต่ภาษาอังกฤษอ่ะอืมภาษาไทยก็ไม่ได้เกาหลีก็ไม่ได้
อืม
พ่อเป็นเกาหลีแม่เป็นไทย แต่ลูกได้ภาษาอังกฤษ <laughs> เออ
อ่ะ งง
นั่นแหละ ก็เกาหลีสิงคโปร์แล้วก็ญี่ปุ่นนะ เป็นถือว่าเป็นประเทศที่ พัฒนาแล้วแต่จีนมีความหลากหลายถามว่าจีน
อะไรแล้ว
จีนก็เป็นยักษ์ใหญ่ทางธุรกิจอยู่เหมือนกันนะมีอำนาจซื้อสูงมาก อืม
ประเทศเขาใหญ่มาก
อืมอ่ามาต่อไป move move ทำอะไร
Move
มันต้องยังไง
เติม S
อ่าต้องเติม s ไปเลยเวลาออกเสียงจะออกเสียงมัน z นะ จะออกเสียงมัน moves
Moves
อืมดีมากจากเสียงเสียง
moves
z นะต่อมาอันนี้ อ่ากูเติมให้ซะงั้นนะ
E S
<laughs> kiss นะ kisses อ่าต่อไป
Kisses
อันนี้ล่ะ
เติม E S ออกเป็น
อ่าเติม s push แปลว่าอะไร
push push
push คืออะไร
ผัก
ผลักนะ
เอ้ย
แล้วคนไทยบางคนไม่ออกเสียง ไม่ออกเสียงผลักมีลอลิงใช่ไหมเสร็จแล้วก็เวลาแบบใช้ Google Translate ไปเจอประตูประตูนี้ให้ผลักเข้าใช่ไหม
ผัก
นางก็เขียนว่า vegetable <laughs>
โอ้ย
ซึ่งผิดนะ มันต้องบอกว่า push แล้วถ้าดึงก็ pull push and push and pull ไม่ใช่ vegetable นะ
Vegetable
เออ vegetable
Vegetable
เอออ่าต่อไป wait ก็เป็นไง เติม s
เติม S
อ่า mix ล่ะ
เติม S หรือ
เด้อ ใช่ไหม
E
mix ต้องเป็นไง
E S
อ่า mix ควรจะเป็น
E singular
เอ้ยมันก็ singular หมดนี่แหละ เพราะพวกนี้เป็น verb หมดนะ โอเคนะ singular verb จะต้องเติม s เติม es mix มัน x มันมีเสียง s แบบนี้อยู่แล้ว ดังนั้นมันต้องเติม es
อ๋อ E S
mix
mix mix
โอเคต่อไป blow
blow เติม S
อ่าลม
blows
blow เนี่ยต่อมา study ล่ะ ต้องทำอะไรกับมัน ขอโทษนะ มันรุงรัง
ตอนนี้
แต่มันลบไม่ได้อ่ะ
เขียนว่าเป็น I เหรอคะแล้วเติม
S ถูก ต้อง
E S
y เป็น i แล้วเติม es
E S
ต่อมา buy ล่ะ
เอ่มน่าจะเปลี่ยน
เปลี่ยน y ไหม
Y เป็น I
จำได้ไหมว่าครูบอกว่า play อ่ะอย่างเงี้ยไม่ต้องเปลี่ยน เพราะว่าข้างหน้ามันเป็นสระ อยู่ดีๆจะสระมาเรียงกัน สามสี่ตัวว้ายฉันจะอ่านยังไงคราวนี้ ใช่ไหมถ้าหน้า y เป็นสระไม่ต้องเปลี่ยน โอเค ก็ใส่ไปเลย
เติม S
buys enjoy ล่ะ ใส่ไม่ใส่
เติม S เลยค่ะ
ใส่ s เลย fly
อืม เปลี่ยน Y เป็น I
yes ถูกต้องเปลี่ยนเป็น
แล้วเติม
i แล้วเติม
E S
yes ถูกต้องต่อมา carries carry แปลว่าถือแบกเอาไว้ carry
เปลี่ยน Y เป็น I
yeah ถูกต้อง
แล้วเติม E S
แล้วเติม es โอเค ดีมาก เออ วันนี้ก็ดึกพอละนะ ก็ โอเค ถ้าระหว่างนี้ ก็บอกไว้แบบนี้ตลอดนั่นแหละ มีการบ้านอะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องอังกฤษก็ได้ ภาษาไทยสังคมอะไรครูก็รู้หมดแหละ เพราะครูเก่ง <laughs> จริงๆแล้วคนชมคนเก่งคนดีอ่ะมันไม่ต้องชมเองใช่ไหมแต่แบบอันนี้รู้สึกว่าชมตัวเองแล้วตัวเองจะมีความสุข <laughs> เป็นบ้ายอ เป็นโรคบ้ายอนะ I'm boast but I'm not talk talking boast นะไม่ได้คุณคุณครูไม่ได้กำลังคุยโวโอ้อวด talking boast อย่างเงี้ยแบบว่าคุยโวโอ้อวดนะแต่ครูก็รู้สึกว่าฉันชมแล้วรู้สึกตัวเองดี อีกอันหนึ่งคือชมว่าตัวเองสวย <laughs> ใช่ แล้วเราจะสวยจริงๆ โอเค ก็วันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ
สนุกเนาะแบบนี้ โอเค ถือว่าเป็นการผ่อนคลายหลังที่เรียนมาด้านหน้าก็จะหาเกมอะไรประมาณนี้มาอีกนะ โอเค ก็สัปดาห์หน้าก็ยังใช้ชีตนี้อยู่ แล้วก็อย่าลืมนะ มีการบ้านหรือเนื้อหาวิชาไหนจะให้ทวนได้หมดนะ โอเคไหมอืม
ค่ะ
เพราะว่าการภาษาคือการเรียนทุกอย่างแหละ เพราะเราใช้ภาษาเพื่อคือการสื่อสารทุกอย่างถูกไหมใช่ไหมอืมอ่า Okay, so I have to say goodbye. Bye bye.
บ๊ายบาย See you again next time. สวัสดีค่ะ
Now, next week. Okay.
Next week. Next week. สวัสดีค่ะ